สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นอนุบาล สาม ที่โรงเรียน Baanploy ทุกคนเลยนะคะ นี่คือสัปดาห์แรกที่เราได้เจอกันนะคะ นี่คือวิชาดนตรีคีย์บอร์ดค่ะ เราเคยเจอกันมาก่อนนะคะ แต่ว่าอาจจะห่างหายกันไปนานนะคะ เพราะฉะนั้นในสัปดาห์แรกนี้ ครูก็อยากที่จะทบทวนในสิ่งที่เราเคยเรียนกันเมื่อปีที่แล้วนะคะ โอเค แต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวขอแนะนำตัวนิดนึงค่ะ ครูชามนะคะ ในวิชานี้นะคะ เด็กๆจะเจอกับครูหลายๆคนเลยค่ะ โอเค โอเคค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ นี่นะคะคือบรรทัดห้าเส้นค่ะเด็กๆ บรรทัดห้าเส้นนะคะ มีไว้บันทึกตัวโน้ตค่ะ เวลาที่เด็กๆโตขึ้นไปนะคะ เราก็จะมีการได้เรียนรู้การอ่านโน้ตนะคะ แต่สำหรับตอนนี้นะคะ ทบทวนเบื้องต้นก่อนค่ะ นี่คือบรรทัดห้าเส้นนะคะ บรรทัดห้าเส้นมีทั้งหมดกี่เส้นจำได้ไหมคะ มีทั้งหมดห้าเส้นนะคะ ตามชื่อของเขาเลยค่ะ บรรทัดห้าเส้นมีทั้งหมดห้าเส้น เราเริ่มนับจากล่างสุดไปถึงข้างบนสุดนะคะ ล่างสุดก่อน แล้วก็นับขึ้นไปถึงข้างบนสุด เพราะฉะนั้นเส้นที่อยู่ข้างล่างสุดคือบรรทัดที่หนึ่งค่ะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง สาม สี่ และบนสุดคือเส้นที่ห้าของบรรทัดห้าเส้นนะคะ โอเค ต่อเลยนะคะ สัญลักษณ์ที่เห็นตรงนี้นะคะ เรียกว่ากุญแจซอนค่ะ เวลาเราเห็นกุญแจซอนนะคะ เราใช้มือขวาเล่นค่ะ กุญแจซอนใช้มือขวาเล่นค่ะ และสัญลักษณ์ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ คือกุญแจฟาค่ะ เวลาที่เด็กๆเห็นกุญแจฟาใช้มือซ้ายเล่นนะคะ กุญแจฟาใช้มือซ้ายเล่นค่ะ
มาดูกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่คือสัญลักษณ์ของกุญแจซอนค่ะ เวลาเราเห็นกุญแจซอน เราใช้มือขวาเล่นนะคะ มาต่อกันที่สัญลักษณ์กุญแจฟาเลยค่ะ เวลาเราเห็นกุญแจฟา เราใช้มือซ้ายเล่นค่ะ
โอเคค่ะเด็กๆคะวันนี้ครูอิ๋วจะมาสอนเด็กๆการวางมือที่ถูกต้องสำหรับเด็กอนุบาลสามอนุบาลสามต้องวางมือถูกต้องแล้วนะนะคะวางมือที่ถูกต้องอย่างไรนั่งถูกต้องเป็นอย่างไรนั่งให้ถูกต้องคือหลังตรงนะคะเด็กๆอย่านั่งหลังค่อม หลังค่อมทุกอย่างเลยวิชาไหนก็แล้วแต่อย่านั่งหลังค่อมนะลูกบุคลิกจะไม่สวยนะคะนั่งหลังตรงค่ะแล้ววางมือที่ถูกต้องคือหนึ่งเด็กๆต้องทำมือที่ถูกต้องยกมือขึ้นมาค่ะ แบบนี้นะคะโอเคครูอิ๋วว่าน่าจะสอนไปแล้วให้เด็กๆลองเอากำมือข้างหนึ่งมือข้างนี้มาอย่างนี้ลักษณะก็จะเป็นอุ้งมืออย่างนี้นะคะใช้แบบนี้โอเคแล้ววางมือวิธีวิธีวางมือลักษณะเป็นแบบนี้ แบนอย่างนี้ไม่เอานะ แบนอย่างนี้ไม่เอานะคะ วางอย่างนี้ไม่เอานะคะไม่สวยเหี่ยวอย่างเงี้ยแบนอย่างนี้ไม่เอาแบบนี้ค่ะถูกต้องต้องเป็นอย่างนี้วิธีเล่นที่ถูกต้องเด็กๆต้องนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยวิธีเล่นใช้นิ้วเดียวกันใช้ปลายนิ้วกับกกเล็บเล่นอ่าอย่างนี้อย่างนี้แต่นิ้วโป้งนิ้วเดียวที่ใช้ข้างๆแบบนี้นะคะข้างๆแบบนี้นะคะทั้งสองมือแล้วหลังจากนั้นนะคะวิธีการวางมือที่ถูกต้องของอนุบาลสามต้องวางมือให้ถูกที่โดอ่าเดี๋ยวครูอิ๋วจะให้เด็กๆดูนิดนึงนะคะว่าการวางมือที่ถูกต้องที่โดวางอย่างไรเดี๋ยวไปดูแบบชัดๆกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะวางมือที่ถูกต้องแบบห้ามแบบนี้นะแบนๆอย่างนี้ไม่ได้นะคะต้องวางอย่างนี้นะคะสำหรับเด็กอนุบาลสามแบบนี้นะโอเคเป็นอย่างนี้นะคะเสร็จแล้ววางไว้ที่โดโดอยู่หน้าคีย์ตัวดำสองตัวคีย์ดำสองตัวเนี่ยโดอยู่ตรงนี้นะคะถ้ากลุ่มตัวดำสามตัวไม่มีโดค่ะคือฟานะคะยังไม่วางนะสองตัวสามตัวสองตัวโดสามตัวเป็นฟาสองตัวก็โดนี่ก็โดเหมือนกันเพราะฉะนั้นวิธีวางมือที่ถูกต้อง ค่ะอย่างนี้ใช้ปลายเล็บเล่นอย่างนี้ นะคะ นี่คือการวางมือที่ถูกต้องนะคะแบบนี้ผิดนะคะตุ๊ดๆต้องแบบนี้นะคะอ่าเด็กๆดูชัดๆนะคะวางแบบนี้นะคะวางให้ได้แบบนี้นะคะแล้วเวลาเล่นมันก็จะถนัดมากเลย นะคะวางมือให้สวยงามนะคะ ค่ะเด็กๆชั้นอนุบาลสามคะวันนี้นะคะเราจะมา ทำสัญลักษณ์มือแล้วก็ร้องบันไดเสียงกันแบบช้าๆ เดี๋ยวครูอิ๋วกับครูอ้อมจะทำให้ดูพร้อมกันก่อนนะคะ ทบทวนเด็กๆอาจจะลืมเนาะอ้าวเริ่มจากโด เห็นไหมคะ เด็กๆจะเอามือกำปั้นเนี่ยเขาเรียกอะไรกำกำมือแล้วชนกัน ต่อไปแค่ตั้งขึ้นค่ะ เร ต่อไปมีนะคะ ความลงค่ะ มี เห็นไหมคะ มือไม่ต้องไปไหนเลยอยู่ลักษณะเดิม ต่อไปค่ะฟากำมือ ฟา นิ้วโป้งลงนะคะ ต่อไปค่ะ ซอ เห็นไหมคะ หันสีขาวๆเข้าหน้าตัวเราเองนะคะ ลา ลาเด็กๆทำมืออย่างนี้เห็นไหมคะ ลาแล้วอะไรคะ ที ต่อไป โด เสียงสูงก็เลยใช้นิ้วโป้งชี้ขึ้นนะคะ โดนะคะอ่ะไล่กลับค่ะ
โด
ต่อไปค่ะ
ที ลา
นี่คือลานะคะ
โซ
ซอ ช้าๆค่ะ
ฟา
แล้วอะไรคะ
มี
ตั้งขึ้นเด็กๆ
เร
โด ต่อไปเด็กๆจะทำพร้อมกับเสียงด้วยนะคะ ไปกลับแบบช้าๆนะคะ สาม สี่ โด
เร มี ฟา โซ ลา ที โด
ย้อนกลับค่ะ
โด ที ลา โซ ฟา มี เร โด
โอเคค่ะ ขออีกรอบเร็วขึ้นมาหน่อยนะคะ สาม สี่
โด เร มี ฟา โซ ลา ที โด
ย้อนกลับค่ะ
โด ที ลา โซ ฟา มี เร โด
เดี๋ยวสัปดาห์ต่อๆไปนะคะ จะลองให้เด็กๆฝึกทำแบบเร็วขึ้นนะคะ
ตอนนี้เด็กๆเรียนทฤษฎีกันมาเยอะแล้ว พร้อมเต้นกันหรือยังคะ เพลงที่เราจะเต้นกันนะคะ มีชื่อว่า Walking Walking ค่ะ เพลงนี้เป็นเพลงภาษาอังกฤษค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับคำศัพท์ในเพลงนี้ก่อนนะคะ เด็กๆสามารถที่จะเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้จากเพลงในวิชาดนตรีค่ะ
ตอนนี้นะคะเด็กๆ เรามาทำความรู้จักกับคำศัพท์ในเนื้อเพลงนี้กันนะคะ คำแรกเลยค่ะ walking ค่ะ เด็กๆเคยได้ยินไหมคะ walking แปลว่าอะไรเอ่ย walking แปลว่าเดินค่ะ คำว่า walk แปลว่าเดินเนี่ยแหละค่ะ แต่ walking ก็คือกำลังเดิน walking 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 พูดตามด้วยนะคะ walking walking ต่อไปนะคะ เป็นคำว่า hop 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 ในเพลงก็จะเป็น hop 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 คือมาจากคำว่า hop hop ซึ่งแปลว่ากระโดดค่ะ กระโดดแบบกระโดดเล็กๆอะค่ะ เล็กๆ ไม่ใช่กระโดดแบบ jump jump นี่คือกระโดดแบบจริงจัง hop คือแบบนิดเดียว hop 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 นะคะ ต่อไปค่ะคือ running ค่ะ running ที่แปลว่าวิ่ง run คือวิ่ง แต่ของเราเนี่ยคือกำลังวิ่งอยู่คือ running นะคะ พูดตามนะคะ running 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 และต่อมานะคะในเพลงก็จะพูดว่า now let's stop คือ now let's stop แปลว่า หยุด เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องหยุดให้ชัดเจนนะคะ เวลาเราวิ่ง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  now let's stop คือหยุดทันทีอ่าให้ชัดๆเลยนะคะ ต่อเลยค่ะ อีกท่อนหนึ่งนะคะ ก็คือคำว่า tiptoe tiptoe ซึ่งคำว่า tip เนี่ยแปลว่าปลาย toe แปลว่านิ้วเท้านะคะ เอามารวมกันเนี่ยแปลว่า ปลายของนิ้วเท้า เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำท่าในจุดนี้นะคะ มันก็จะต้องเป็นท่าเหมือนเขย่งอะเดินตรงปลายนิ้วเท้าเลย แปลว่า tiptoe คือเหมือนแบบเงียบที่สุดที่จะทำได้อะพูดตามนะคะ tiptoe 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 ต่อมานะคะ เมื่อกี้พูดไปแล้วรอบหนึ่งคำว่ากระโดดค่ะจำได้ไหมคะว่าพูดยังไง ไม่ใช่ hop นะคะ เพราะคราวนี้เราจะกระโดดจริงจังเลยคือ jump jump พูดตามนะคะ jump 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 ต่อเลยนะคะ เชื่อว่าหลายๆ คนคงรู้ค่ะ swimming คำว่า swim แปลว่าว่ายน้ำ แต่กำลังว่ายน้ำอยู่เนี่ยคือ swimming พูดตามนะคะ swimming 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 ทีนี้นะคะ คล้ายๆ ท่อนแรกเลยที่เราบอกว่า now let's stop แต่เราจะเปลี่ยนเป็น now let's sleep ซึ่งแปลว่า นอนกันเถอะตอนนี้ได้เวลานอนแล้ว เพราะว่าเด็กๆทำอะไรมาบ้างคะ เดิน วิ่ง แล้วก็ว่ายน้ำเหนื่อยแล้ว now let's sleep นะคะ และสุดท้ายค่ะ ก็จะปิดท้ายที่ wake up wake up แปลว่าอะไร เรานอนอยู่ใช่ไหมคะ wake up แปลว่าตื่น ตื่นเถอะทุกคน wake up พูดตามนะคะ wake up wake up wake up ลองไปท่องดูนะคะทุกคนพี่ชามมั่นใจค่ะว่าทุกคนต้องร้องเพลงได้เป๊ะมากเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะเต้นกันนะคะ แต่ก่อนที่จะเต้นเรามาทำท่ากันก่อนดีกว่าเพลงนี้นะคะ walking walking นะคะ เด็กๆเดินค่ะ walk คือเดินนะคะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากนั้น hop hop เด็กๆยกขาขึ้นมาแล้วกระโดดเหมือนครูอ้อมเลย กระโดดเสร็จแล้ววิ่งค่ะ running วิ่งเลย วิ่งไปเรื่อยๆค่ะ วิ่ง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  stop ค่ะ stop ทำท่าไง stop วิ่ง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 แล้ว stop โอเค ต่อไปค่ะ เด็กๆจะทำท่าแบบนี้อ้าวอีกรอบนึงนะคะ walk ค่ะ walking walking ต่อไป hop กระโดด hop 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 นะคะ ต่อไป running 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 ต่อไปนะคะ stop โอเค stop นะคะ ตามเพลงนะคะ ต่อไป tiptoe เด็กๆ ย่องที่ปลายเท้า ย่องเบาๆค่ะ ย่องเบาๆนะคะ ย่องไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากนั้น jump ค่ะ ยิงคำว่า jump เด็กๆกระโดดเลย jump jump ไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากนั้นว่ายน้ำ swimming swimming นะคะว่ายน้ำไป ว่ายน้ำเหนื่อยแล้วเด็กๆทำไงคะ sleep sleep โอ้ยเหนื่อยจังเลย หลังจากนั้นตื่นค่ะ wake up ตื่น โอเค หลังจากนั้นเด็กๆทำแบบเร็วๆเลยนะคะ walk แบบเร็วๆค่ะ walk hop เร็วๆด้วย แล้วก็วิ่งเร็วๆค่ะ stop stop นะคะ วิ่งแล้ว stop โอเค เด็กๆน่าจะพร้อมแล้ว ไปเต้นกันเลย
Walking, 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 hop, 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 hop. Running, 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 running. Now let's stop, now let's stop. Walking, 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 hop, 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 hop. Running, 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 running. Now let's stop, now let's stop. Tiptoe, tiptoe, tiptoe Toe, tip, toe, jump, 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 jump. Swimming, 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 swimming. Now let's sleep. Now let's sleep. Wake up! It's time to go. Are you ready to go fast? Okay! Walking, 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 hop, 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 hop. Running, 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 running. Now let's stop, now let's stop. Walking, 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 hop, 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 hop. Running, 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 running. Now let's stop, now let's stop. Whew.
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย